ตลาดยาลดน้ำหนักนี่ เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่คะเนี่ย ทำไมอยู่ๆยักษ์ใหญ่อย่าง Novo Nordisk ถึงเอ่อแยกทางกับ Hims and Hers ไปซะละ แล้วยาเม็ดตัวใหม่ที่ Eli Lilly กำลังพัฒนาอยู่อีก มันจะเปลี่ยนเกมได้จริงหรือเปล่า วันนี้เรามาเจาะลึกสองข่าวร้อนนี้กันค่ะ
ใช่ครับ เรื่องนี้มันสะท้อนภาพใหญ่เลยนะครับ คือการแข่งขันในตลาดเอ่อยารักษาโรคอ้วนเบาหวานเนี่ยมันดุเดือดมาก แล้วมันก็ผลักดันนวัตกรรมเร็วมากจริง ๆ ส่งผลกระทบเยอะกว่าแค่เรื่องหุ้นแน่นอนครับ
น่าสนใจค่ะ งั้นเริ่มที่ปมแรกเลย ทำไมคะ ทำไม Novo Nordisk ถึงตัดสินใจแบบนั้นกับ Hims and Hers ทั้งที่เหมือนจะเพิ่งจับมือกันไปเอง
ครับ ประเด็นหลักๆ เลยก็คือเรื่องยาปรุง หรือ compounded drugs ครับ
ยาปรุง
ใช่ครับ คือยาที่ร้านยาปรุงขึ้นเองตามใบสั่งแพทย์เฉพาะราย ซึ่งเอ่อบางทีมันอาจจะไม่ได้ผ่านการควบคุมคุณภาพที่เข้มงวดเหมือนยาต้นแบบนะครับ ทีนี้ Novo Nordisk เขาก็ไม่ค่อยพอใจที่ Hims and Hers ซึ่งเป็น partner กันเนี่ย ยังขายยาเลียนแบบ จี แอล พี วัน ที่เป็นยาปรุงพวกนี้อยู่
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือมีดีลกับเจ้าของยาตัวจริง แต่ก็ยังขายยาเลียนแบบที่เป็นยาปรุงอยู่ด้วย มันก็เลยเกิดคำถามเรื่องบทบาทการกำกับดูแลธุรกิจ telemedicine ในตลาดยานี้ขึ้นมาเลยสิคะเนี่ย
ถูกต้องครับ และผลกระทบก็ชัดเจนมาก
เป็นยังไงคะ
หุ้นของ Hims หรือ HIMS เนี่ย พอข่าวออกปุ๊บ ร่วงไปกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ
โห เยอะมาก
ครับ สะท้อนเลยว่านักลงทุนกังวลกับเรื่องนี้มาก มองเป็นความเสี่ยงสำคัญเลย
ในขณะที่โนโวกำลังเอ่อจัดการปัญหานี้อยู่เนอะฝั่ง Eli Lilly นี่ดูเหมือนจะกำลังวิ่งฉิวเลยนะคะ มีอะไรน่าสนใจบ้างคะ
ใช่เลยครับ ลิลลี่นี่กำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นจริง ๆ ครับ ผลประกอบการไตรมาส สอง ปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยออกมาดีเกินคาดได้เยอะเลย โดยเฉพาะยอดขาย Mounjaro กับ Zepbound สองตัวนี้เป็นดาวเด่นดันราคาหุ้นพุ่งเลยครับ
แล้วเรื่องยาใหม่ๆ ที่พัฒนานี่ล่ะคะ
อันนี้น่าตื่นเต้นมากครับ ตัวที่ต้องจับตาเลยคือ Orforglipron
Orforglipron
ครับ เป็นยาในกลุ่ม จี แอล พี วัน เหมือนกัน แต่ที่พิเศษคือมาในรูปแบบเม็ดครับ กินได้เลยไม่ต้องฉีด
โห ยาเม็ดเลยเหรอคะ อันนี้น่าสนใจมาก
ใช่ครับ ตอนนี้ผ่านเฟส สามสำหรับรักษาเบาหวานแล้ว กำลังรอผลสำหรับลดน้ำหนักในไตรมาส สาม นี้ คาดว่าจะยื่นขออนุมัติปี สองพันยี่สิบหก
อืมหืม การเปลี่ยนจากฉีดเป็นกินได้นี่ น่าจะเรียกว่าเป็นข้อดีที่เปลี่ยนเกมได้เลยนะคะเนี่ย ความสะดวกมันต่างกันเยอะเลย
ถูกต้องครับ มันมีศักยภาพเปลี่ยนพฤติกรรมการรักษาได้เลย แล้วก็ยังมียา Zepbound ตัวเก่งที่เป็นยาฉีดอยู่แล้วเนี่ย ก็เพิ่งได้รับการสนับสนุนให้ใช้ป้องกันโรคหัวใจในผู้ป่วยโรคอ้วนด้วยนะครับ เป็นการขยายตลาดครั้งใหญ่เลย
อ๋อ ค่ะ แล้วเหมือนลิลลี่เขาพยายามทำให้เข้าถึงยาง่ายขึ้นด้วยใช่ไหมคะ ผ่าน Lilly Direct อะไรแบบนี้
ใช่ครับ นั่นก็เป็นอีกกลยุทธ์หนึ่ง คือขายตรงให้ผู้ป่วยเลยทำให้ยาโดสสูงเข้าถึงง่ายขึ้น แล้วอาจจะถูกลงด้วย
ยังมีอย่างอื่นอีกไหมคะที่น่าสนใจ
มีครับ มี efsitora alfa อันนี้เป็นอินซูลินแบบใหม่ที่ฉีดแค่อาทิตย์ละครั้งเอง กำลังยื่นขออนุมัติอยู่
สะดวกขึ้นไปอีกนะคะ
ครับ แล้วก็ล่าสุดเลย ลิลลี่เพิ่งทุ่มเงินก้อนใหญ่มาก
เท่าไหร่คะ
หนึ่งจุดสาม พันล้านดอลลาร์ครับ ซื้อกิจการ Verve Therapeutics
โอ้โห ซื้อมาทำไมคะ
เพื่อเสริมทัพด้านยารักษาโรคหัวใจและหลอดเลือดครับ เหมือนเป็นการกระจายความเสี่ยงแล้วก็หาโอกาสเติบโตใหม่ๆ นอกเหนือจากยาเบาหวานกับลดน้ำหนัก
ฟังดูแล้วศักยภาพหรือที่เรียกว่าโอกาสโตสูงของลิลลี่นี่ มีมากจริง ๆ นะคะ นักวิเคราะห์ก็คงมองบวกกันน่าดู
ใช่ครับ นักวิเคราะห์หลายเจ้ายังคงแนะนำซื้อหุ้นลิลลี่นะครับ ให้ราคาเป้าหมายไว้สูงเลย อย่าง เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์ หรือบางเจ้าให้ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย ดอลลาร์
โอ้ สูงมาก
ครับ คาดการณ์การเติบโตระยะยาวก็น่าประทับใจ แต่แน่นอนครับ ทุกอย่างมันก็มีอีกด้านเสมอ
ใช่เลยค่ะ พอวิ่งขึ้นมาเร็วๆ แบบนี้ มันก็น่าจะมีความเสี่ยงที่ต้องจับตาอยู่เหมือนกัน มีประเด็นไหนที่ต้องระวังเป็นพิเศษสำหรับลิลลี่บ้างคะ
มีหลายด้านเลยครับที่ต้องพิจารณา อย่างแรกเลยคือ มูลค่าหุ้น ตอนนี้ พี อี ratio มันสูงกว่า หกสิบ เท่าไปแล้ว
สูงมากนะคะ
ครับ สูงมาก ก็เลยมีคำถามว่า เอ๊ะ ราคานี้มันสะท้อนความคาดหวังที่สูงเกินไปหรือเปล่า การเติบโตในอนาคตจะทำได้ตามที่ตลาดหวังไว้ไหม
อืม
อีก ถึงแม้CagriSema อาจจะมีประเด็นเรื่องผลข้างเคียงคลื่นไส้มากกว่า Zepbound นิดหน่อยก็ตาม
การแข่งขันนี่คงร้อนแรงขึ้นเรื่อย ๆ เลยนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็มีประเด็นที่ สาม คือการเข้าถึงยาครับ พวก พี บี เอ็ม หรือคนกลางที่จัดการสิทธิประโยชน์ทางยาเนี่ยเขามีผลมาก อย่างล่าสุด ซี วี เอส ที่เป็น พี บี เอ็ม ใหญ่ในอเมริกา เขาเลือก Wegovy ของ Novo เข้าบัญชียา อันนี้ก็อาจจะกระทบยอดสั่งยาของลิลลี่ได้ แล้วก็นำไปสู่สงครามราคาในอนาคต
อ๋อ เข้าใจค่ะ แล้วมีอะไรอีกไหมคะ
สุดท้ายก็เป็นความเสี่ยงในการดำเนินงานภายในของลิลลี่เองครับ คือการที่เขาไปซื้อ Verve มาเนี่ยจะรวมกิจการได้ราบรื่นไหม แล้วก็การขยายกำลังการผลิตครั้งใหญ่ที่ลงทุนไปเยอะมากเนี่ยแต่จัดการได้สำเร็จตามแผนหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นความท้าทายสำคัญครับ
สรุปแล้วภาพรวมตอนนี้ก็คือการแข่งขันเข้มข้นสุดๆ เลยนะคะ มีนวัตกรรมใหม่ๆ อย่างยาเม็ดที่กำลังจะเข้ามา แล้วก็โครงสร้างตลาดก็ดูเหมือนจะกำลังเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลย
ถูกต้องครับ มันก็เลยนำไปสู่คำถามสำคัญที่น่าคิดต่อนะครับว่า การที่ยาลดน้ำหนักประสิทธิภาพสูงมากๆ พวกนี้ มันเข้าถึงง่ายขึ้นเรื่อยๆ ทั้งแบบยาเม็ด ทั้งการขายตรงทางออนไลน์อะไรแบบนี้ มันจะพลิกโฉมอุตสาหกรรมยา แล้วก็แนวทางการจัดการกับโรคอ้วน โรคที่เกี่ยวข้องในระยะยาวไปได้ยังไงบ้าง
เป็นคำถามที่ทิ้งท้ายไว้ได้น่าสนใจมากๆค่ะ แล้วคุณผู้ชมล่ะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับอนาคตของการรักษาเหล่านี้ ลองคอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของเราด้วยค่ะ แล้วก็สามารถดูสรุปประเด็นสำคัญของวันนี้ได้ใน description ด้านล่างเลยนะคะ